ฝึกอ่านสระอือ โดยมีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กออือดอกืด กออือดอกืด จออือดอจืด จออือดอจืด ดออือดอดืด ดออือดอดืด ตออือดอตืด ตออือดอตืด บออือดอบืด บออือดอบืด ปออือดอปืด ปออือดอปืด ออือดออืด ออือดออืด ขออือดอขืด ขออือดอขืด ฉออือดอฉืด ฉออือดอฉืด ถออือดอถืด ถออือดอถืด ผออือดอผืด ผออือดอผืด ฝออือดอฝืด ฝออือดอฝืด สออือดอสืด สออือดอสืด หออือดอหืด หออือดอหืด คออือดอคืด คออือดอคืด งออือดองืด งออือดองืด ชออือดอชืด ชออือดอชืด ซออือดอซืด ซออือดอซืด ทออือดอทืด ทออือดอทืด นออือดอนืด นออือดอนืด พออือดอพืด พออือดอพืด ฟออือดอฟืด ฟออือดอฟืด มออือดอมืด มออือดอมืด ยออือดอยืด ยออือดอยืด รออือดอรืด รออือดอรืด ลออือดอลืด ลออือดอลืด วออือดอวืด วออือดอวืด ฮออือดอฮืด ฮออือดอฮืด ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กืด กืด จืด จืด ดืด ดืด ตืด ตืด บืด บืด ปืด ปืด อืด อืด ขืด ขืด ชืด ชืด ถืด ถืด ผืด ผืด ฝืด ฝืด สืด สืด หืด หืด คืด คืด งืด งืด ชืด ชืด ซืด ซืด ทืด ทืด นืด นืด พืด พืด ฟืด ฟืด มืด มืด ยืด ยืด รืด รืด ลืด ลืด วืด วืด ฮืด ฮืด